สวัสดีค่ะ แพรวา Wing batch ที่ แปดสิบเจ็ด นะคะ ก็มาเรียนกับครูฝ้ายค่ะ ได้ความมั่นใจเพิ่มขึ้นมากๆเลยค่ะ จากที่ตอนแรกเป็นคนที่ไม่มีความเป็นธรรมชาติเลย ไม่กล้ายิ้ม ไม่กล้าที่จะตอบคำถามกรรมการค่ะ หลังจากมาเรียนก็ได้ trick ดีๆ ไปตอบคำถามกรรมการ แล้วก็สามารถยิ้มอย่างสดใสได้ต่อหน้ากรรมการมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นเลยค่ะ
สวัสดีครับบาส batch แปดสิบห้า ครับ หลังจากที่ตัดสินใจมาเรียนกับครูฝ้ายก็รู้สึกว่าได้ความรู้มากมายเลยทั้ง trick ในการให้สัมภาษณ์ทั้งของสายในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศ รู้สึกเป็นประโยชน์แล้วก็ น่าจะใช้ได้ผลในอนาคตแน่นอนครับ
สวัสดีค่ะ เฟิร์น Wing แปดสิบเจ็ด นะคะ หลังจากที่ได้มาเรียนกับครูฝ้ายนะคะ เฟิร์นรู้สึกว่าเฟิร์นพัฒนาขึ้นมาก ทั้งเรื่องการตอบคำถาม การ grooming การเดินทำให้เฟิร์นมั่นใจ แล้วก็สามารถลงสนามได้อย่างมั่นใจค่ะ ที่นี่นะคะก็มีความรู้สึกเหมือนครอบครัว เข้ามาคุณครูก็ใส่ใจ แล้วก็เข้าใจความรู้สึกของเรา คอยเป็นกำลังใจให้เราตลอดเวลา รู้สึกที่นี่อบอุ่นมากๆเลยค่ะ ก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเจยูนะคะ เรียน Wing batch ที่ แปดสิบสอง ค่ะ สิ่งที่ประทับใจในตัวครูฝ้ายนะคะ ก็รู้สึกว่าครูฝ้ายอ่ะช่วยพัฒนาเราหลาย ๆ เรื่องมาก ๆ ไม่ว่าจะเป็นการตอบคำถามบุคลิกภาพ แล้วก็คอยแนะนำให้ยิ้มตลอด เพราะว่าเจอ่ะเป็นคนที่หน้าดุมากๆค่ะ และที่สำคัญก็คือครูฝ้ายเนี่ยเป็นคนที่คุยเล่นได้ ก็คือเป็นเหมือนเพื่อน เป็นเหมือนพี่สาว เป็นเหมือนแม่อีกคนเลยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเวลาเรียนกับครูฝ้ายเนี่ยไม่เกรงเลยค่ะ แล้วก็ดีดีด้วยที่เราได้แบบว่าแลกเปลี่ยนความคิดได้ตอบคำถามที่ออกมาจากใจเราจริง ๆ ค่ะ ก็คือครูฝ้ายอะทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นในแบบที่เป็นตัวของเราเองค่ะ ก็เลยอยากจะแนะนำให้มาเรียนกับครูฝ้ายเยอะๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ แพรวดาว Wing แปดสิบเก้า นะคะมาเรียนที่นี่นะคะก็จะได้ความรู้มากมายเลยค่ะ ตั้งแต่การ grooming การปรับบุคลิกภาพนะคะ แล้วก็การปรับ attitude สำหรับการที่จะไปเป็น Air Hostess ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีเพื่อนหลาย ๆ คนนะคะมาเรียนที่นี่ นอกจากจะได้ความรู้แล้วเนี่ยก็ยังได้มิตรภาพกลับไปด้วยค่ะ
สวัสดีครับ รัฐนะครับ เป็นนักเรียน Wings รุ่นที่ แปดสิบเจ็ด ครับผม อ่าได้อะไรจากคอร์สของครูฝ้ายใช่ไหมครับ ก็อันดับแรกเลยครับ ความเป็น professional ครับผม นอกจากการที่เราเนี่ยได้เป็นตัวของตัวเองอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญในการสมัครแอร์นั่นก็คือการที่เรามีทั้ง grooming บุคลิกภาพแบบ professional ครับ รัฐมองว่าเรื่องนี้สำคัญมากเลยนะครับผม แล้วก็สิ่งที่ชื่นชอบมากๆก็คือ แม้ว่าเราจะเรียนจบ Wings ไปแล้วนะครับ ก็ยังมีคอร์ส Intensive เพราะว่าสายการบินจะมาเปิดรับเรื่อยๆครับ ฉะนั้นถ้าเพื่อนๆต้องการที่อาจจะอยู่ base ไทยหรือว่า base ตะวันออกกลางนะครับ ก็สามารถมาเรียน Intensive ได้เรื่อยๆเลยครับ
สวัสดีค่ะ พาย Wing แปดสิบสอง นะคะ เรียนกับครูฝ้ายก็ได้เพิ่มความมั่นใจให้เราด้วยจากคนที่แบบไม่ค่อยมีความมั่นใจอย่างพายเลย แล้วก็เป็นคนที่ยิ้มยาก ครูฝ้ายก็สอนปรับบุคลิกให้หมดเลยค่ะ ดีมาก
สวัสดีค่ะ ชื่อเฟยนะคะ Wing batch ที่ เจ็ดสิบสาม ค่ะ ก็ แน่นอนสิ่งที่ได้จากครูฝ้ายนะคะ คือเรื่อง grooming ไม่งั้นคือตอนนี้คือคิ้วเบี้ยวไปแล้ว แล้วก็มีอ่าครูฝ้ายจะแนะนำเรื่องเรื่องการแบบเวลาเจอหน้ากรรมการควรทำยังไงทำยังไงให้แบบกรรมการมี first impression ที่ดีกับเราก็อยากให้มาเรียนกันเยอะๆค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาวินแบบ แปดสิบเก้า ครับ ก็เรียนทั้งคอร์สภาษาอังกฤษแล้วก็เรียนทั้งคอร์สวิงของครูฝ้ายเลยครับ ก็มาที่นะครับก็ได้รู้จักกับเพื่อนแล้วก็ได้รู้จักกับพี่ๆครับ ทุกคนก็เป็นกันเองมากครับ แล้วก็ได้เรียนวิชาภาษาอังกฤษที่สนุกสนานมากมายเลยครับ แนะนำให้มาเรียนกันนะครับ CrewAcademy ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ขวัญนะคะ คอสมิงแปดสิบเจ็ด ค่ะ ความรู้สึกที่มีให้กับ CrewAcademy นะคะ รู้สึกว่าพี่ๆ และเพื่อนๆ ทุกคนเป็นกันเองมากๆ แล้วก็คอยพัฒนา support เราอยู่เรื่อยๆ ค่ะ ใครอยากติดปีกไวๆ มาเรียนที่ CrewAcademy ได้นะคะ
สวัสดีค่ะ ดีมวิงเก้าสิบเอ็ดทับหนึ่งนะคะครูฝ้ายและพี่ๆทีมงานที่ CrewAcademy ใจดีแล้วก็เป็นกันเองมากเลยค่ะ ก็สำหรับใครที่อยากจะมาเรียนที่ CrewAcademy นะคะ อย่าลืมมาจอยกันเยอะๆนะคะ